เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โมเดลผิดคาดไม่ใช่โมเดล สวัสดีสวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่บังนะครับผมกับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงใหม่ของพี่บังเลยนั่นก็คือช่วงแกะกล่องสุ่ม FC นั่นเองครับผมนี่ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ล่าสุดของพี่บังเลยนะก็คือว่ามันมีน้องๆ FC เนี่ยเขาส่งของมาให้พี่บังเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับน้องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมเพียงแต่ว่าพี่บังเนี่ยบอกน้องเขาว่าน้องครับน้องไม่ต้องบอกพี่บังนะว่าของในกล่องเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าพี่บังเนี่ยจะทำการเปิด unbox แกะกล่องแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไรแต่ก่อนอื่นขอฟังเสียงก่อน ฟังจากเสียงแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าแข็งๆอาจจะเป็นโมเดลก็ได้เพราะว่านี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหมนี่พี่บังสะสมโมเดลครับผมของโมเดลเยอะแยะพวกนี้มากมายเลยไอ้แล้วน้องคนนี้เขาก็น่าจะติดตาม TikTok ของพี่บังอยู่เขาก็น่าจะแบบว่าเออรู้ว่าพี่บังชอบโมเดลเขาน่าจะส่งพวกโมดงโมเดลอะไรมาให้เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเราไปแกะแล้วก็ลุ้นกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยมันเป็นอะไรโดยน้องที่ส่งมานะครับน้องเขาก็ชื่อว่าน้องอนุชานะครับผมก็ส่งมาแล้วเขาก็เขียนตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับว่า FC พี่บังนะก็ขอบคุณน้องๆก่อนเลยนะครับผมที่ส่งของมาให้พี่บังก็ขอขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าข้างในมันจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลย ก่อนอื่นที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาวุธคู่ใจนะครับมีดนั่นเองครับผม มาเดี๋ยวเราก็แกะดูเลยว่ามันมีอะไรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โมเดลผิดคาดไม่ใช่โมเดลเฮ้ยขนม เฮ้ยข้างในเป็นขนมวินเฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยน้องส่งขนมมาให้กิน ขนมเยอะแยะหมดเลย นี่ทุกคนดู นี่เออน่ารักน้อง FC ส่งขนมมาให้กินโอ้โหนี่ท่าทางจะเข้าแบบวาเลนไทน์นะดูหัวใจ heartbeat เออน่ารักน่ารัก ส่งขนมมาให้กิน อ้าว มีเงินด้วย อ๋อนี่นี่นี่อันนี้เป็นธนบัตรเก่านะครับผมมันจะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยพระราชินีนะครับผมอันนี้น้องเขาส่งมาให้สงสัยน้องคนนี้เขารู้แน่เลยนะครับผมว่าพี่บังเนี่ยเป็นคนที่สะสมพวกธนบัตรที่ระลึกธนบัตรเก่าอยู่แล้วน้องเขาก็เลยส่งอันนี้มาให้หนึ่งร้อยพระเทพแต่สิ่งที่มันแบบว่ามีคุณค่าและสิ่งที่มันก็ทำให้รู้สึกดีมากกว่านั่นก็คือนี่เลยที่ได้รับขนมพวกนี้นะครับนี่ คือรู้สึกดีกว่าอันนี้อีกอะรู้สึกดีกว่าได้ได้เงินหนึ่งร้อยบาทอีกอะคือน้องเขาส่งขนมพวกนี้มาให้กินเว้ย แล้วของที่น้องเขาส่งให้กินนี่ก็ถือว่าอร่อยไม่เบาเลยนะเนี่ย อืม น่ารักมากเลย โชคดีที่สุดในโลกเลยมี FC น่ารักแบบนี้ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณน้องคนนี้มากๆเลยนะที่ได้ทำการส่งขนมมาให้พี่บังแล้วก็ส่งธนบัตรเก่ามาให้พี่บังช่วยเก็บรักษาแล้วก็ดูแลเป็นของขวัญให้พี่บังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่บังด้วยนะครับบ๊ายบายครับ โอ้ยเสียวฟัน